ตายแล้วบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเจ้พรเต่างอยนะคะวันนี้อยู่หลังบ้านเจ้พรค่ะ เบิ่งไอ้ซ่าเฮ็ดหยังคะ
ปล่อยปลา
มาเบิ่งใกล้ๆนะคะ
ปล่อยปลาวันพระ
ปล่อยปลาวันพระนะคะดู
ปลาสลิด
ดูผู้ชายคนนี้นะคะ มาเดินมาปล่อยปลาน้ำกันค่ะวันนี้วันพระนะคะ ปลาสลิดนะคะ เบิ่งไอ้ปล่อยค่ะ
ลืมมามีดมา มีมีดบ่ ตอน
เจาะหูมันละก็แล้วนะเอ้ย
เอาจะได้ถุงอยู่แล้วไว้ใส่
โอ้ยุงเยอะแยะ เดี๋ยวค่ะ ใส่สาวตัวน้อยไปสาวตัวน้อยขี่ขานค่ะ <laughs> อ่า ความรู้
มาเนาะ
อ้าว ไปหามีดก่อนค่ะ บรรยากาศยามแลง มาเบิ่งนี่ทอดปลาทูค่ะเจ้พรทอดปลาทูไว้ ปลาทูใหญ่บิ๊กบึ้มมากลอง ไปค่ะย่างไป ปล่อยปลาน้ำกันนะคะ สวนเจ้พรนะคะ มีบักม่วงบัก ปางบักเหมานะคะ บักต้องนะคะ เด้อไอ อ่ะ ค่อยๆปล่อยออกไป ค่อยเทค่ะค่อยๆเทเดี๋ยวมันจะนอกน้ำ
ถุงมันใส่สองอันหมดแล้ว อืม
ฝนตกค่ะนานโอ้ ทุ่งนานะคะทุ่งนาเขาดำหน้าแล้วนะคะพี่น้องโอ้ สวยบ่คะสวยบ่บ้านหลังบ้านเจ้พร ลงเลย เทลงเลย โบราณเป็นมาเพิ่นปล่อยไปหยังก็บ่ต้องกินปลานั่นนะคะ
กินเลย
นี่เทลงมาทั้งพี
กินคือเก้า